คำสั่งต่อไปที่เราจะเรียนรู้กันก็เป็นคำสั่ง trim extend นะครับ trim แปลว่าตัดแบบเล็ม ส่วน extend เนี่ยแปลว่ายืดนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยฮะแล้วก็ได้ใช้กันเยอะมาก โดยเฉพาะในโปรแกรมอย่าง Revit หรือ AutoCAD นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นโปรเจกต์กันด้วยการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะกด new แล้วก็กด browse นะครับ มาที่ template นะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ให้ไปที่ตรงนี้นะฮะ พิมพ์ที่กล่อง file name นะฮะ c colon นะครับ slash program data นะฮะ แล้วกด enter แล้วก็เข้าไปที่ Autodesk นะครับ RVT 2018 ตรงนี้ถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันอื่น เช่น RVT Revit 2014 ตรงนี้ก็จะเป็น RVT 2014 นะฮะ ใครใช้เวอร์ชัน2016 ก็จะเป็น RVT 2016 แต่อย่างกรณีผมใช้เวอร์ชัน2018 ผมก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อ RVT 2018 นะฮะโฟลเดอร์นี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราค่อนข้างจะใช้บ่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นให้เราลากมาทิ้งไว้ที่แถบด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แต่กรณีนี้ผมลากลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถเข้าจากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมาพิมพ์ในกล่องนี้นะฮะเข้าไปที่ template นะครับ เพราะเรากำลังจะเปิดโปรเจกต์ใหม่จาก template นะฮะ แล้วไปที่ US Metric นะครับ เพราะเราจะใช้หน่วย Metric แล้วก็ไปที่ System Default Metric นะครับ System อันนี้ก็คือ MEP นะฮะ คืองานระบบนะครับ โดยใช้หน่วยแบบ Metric นะฮะ กด Open แล้วกดโอเค ตอนนี้หน้าที่โชว์อยู่ณขณะนี้เนี่ยก็คือให้ดูด้านบนนะครับ แถบด้านบน ตรงนี้ก็จะเขียนว่า floor plan 1 นะครับ mechanical ก็คือแปลนพื้นชั้น 1 ของงานระบบนะครับ ที่เป็น mechanical ของ HVAC นะฮะ ถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาดูด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะ level floor plan 1แล้วก็ 1 นี่คือชั้น 1 mechanical นะครับ หรือถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนไปดูแบบ discipline ก็ได้นะครับ type discipline นะครับ ผมไปดูที่ floor plan แล้วตัวนี้เนี่ยก็คืออยู่ใน mechanical ชั้น 1 นะครับ ทีนี้ผมจะสร้าง air terminal ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ผมจะกด command AT นะครับบนคีย์บอร์ด กด AT นะฮะ หรือถ้าเกิดไม่กด AT ผมไปที่แถบ System แล้วกดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ AT Air Terminal นะฮะผมจะสร้างขึ้นมา ผมจะเลือกขนาด 600คูณ600 นะครับ ตัวนี้นะฮะ Supply Diffuser ซุปเข้ามาเอาสักประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะใส่equipment เข้ามาด้วย mechanical equipment นะฮะ ผมจะเอา MVAV unit นะครับ เอาสักขนาดไซส์6แล้วกันนะครับ เอาไว้ประมาณตรงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ให้เราลองกดไปที่แปลน electrical นะครับ แปลน electrical ก็คือแปลนไฟฟ้านะฮะ อันนี้เป็นแปลนไฟฟ้าแสงสว่างของชั้น 1 ผมจะลองดูนะฮะ แล้วทีนี้ผมจะลองใส่ air terminal เข้าไปนะฮะ ผมกดคลิก จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเอาอะไรที่เป็นที่ไม่เกี่ยวกับมันเนี่ย เช่นตรงนี้ผมเอาของ mechanical ของ HVAC เนี่ยเข้าไปใส่ในแปลนไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะไม่โชว์นะฮะ ให้ดู warning ด้านขวามือเห็นไหมฮะ ตรงนี้บอกว่ามันไม่สามารถที่จะถูกมองเห็นได้ในแปลนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะกด escape นะครับ แล้วก็กด Ctrl Z ทีหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันถูกสร้างไปไว้แล้วในแปลนนี้นะฮะ ผมจะลองอีกทีนะฮะ กด AT แล้วสร้างเข้ามานะฮะ ผมกลับไปที่แปลน mechanical เห็นไหมฮะ ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันไปอยู่ในแปลน lighting นะครับ ซึ่งผมไม่ต้องการ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะสร้างอะไร เราต้อง ให้ element นั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับแปลนนั้นๆนะครับ ผมจะสร้างอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้า ผมก็ต้องไป อยู่บนแปลนไฟฟ้านะครับ ผมจะสร้างอะไรที่เกี่ยวกับท่อสุขาภิบาล ผมก็ต้องไปอยู่ใน plumbing นะครับ ซึ่งคือท่อสุขาภิบาล โอเค ผมจะลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับ เลือกมันแล้วก็กด delete บนคีย์บอร์ดนะฮะ ขั้นต่อไปนะครับให้เราสร้างกำแพงขึ้นมานะครับ เราจะใช้ไฟล์นี้เนี่ยเพื่อเป็นการเรียน คำสั่ง trim extend นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังจะสร้าง โมเดลขึ้นมาเพื่อที่จะใช้คำสั่งนั้นอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นให้เราไปที่ architecture นะครับ แล้วก็เลือกกำแพงนะครับ หรือกด WA บนคีย์บอร์ดก็ได้นะฮะ แล้วก็เลือกกำแพงขนาด 300มิลลิเมตรก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ จะเห็นได้ว่าแถบกำแพงเนี่ยมันขึ้นเป็นความสูงใช่ไหม height แปลว่าความสูง depth แปลว่าความลึก ให้เราเลือก height นะครับ เราจะสร้างกำแพงจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 2 นะครับ เพราะฉะนั้นให้เลือก height ถ้าเกิดเราเลือก depth มันจะลงไปชั้นที่อยู่ใต้ชั้นนี้นะฮะ ซึ่งก็คือชั้นใต้ดินใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้เราไม่มีชั้นใต้ดิน เราจะให้มันเลือกเป็น height มีความสูงจากชั้น 1 ไปชั้น 2 ตอนนี้มันเป็น unconnected unconnected แปลว่ามันไม่ติดกับชั้นไหนเลยนะฮะกำแพงที่เราสร้างขึ้นมา แต่เราจะให้เลือกมันเป็นไป connect กับชั้น 2 นะฮะ location เป็น wall center line นะครับก็คือ เส้นที่เราลากไปเนี่ยจะเป็นอยู่กึ่งกลางของกำแพง นะ chain ก็คือให้มันต่อกันในกรณีที่เราจะลากให้มันเป็นเส้นเส้นกรอบนะฮะให้กำแพงนี้มันต่อกันนะฮะโอเค เพราะฉะนั้นผมก็จะลากกำแพงนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ มันจะได้ไม่เลื่อน สร้างกำแพงล้อมรอบตัวนี้ โอเคนะครับ แล้วกด escape ออกไป ต่อมานะครับ ผมก็จะสร้างกำแพงอีกอันหนึ่งขึ้นมา โอเค ต่อไปนะครับ เราจะสร้างกำแพงขึ้นมาอีก 1 ชิ้นนะครับ ผมสามารถกด Command WA บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือกดคลิกขวาแล้วก็ repeat นะฮะคำสั่งทำซ้ำใช่ไหมฮะทำซ้ำคำสั่งเดิมก็คือกำแพง architectural นะฮะ กดตัวนี้ แล้วผมจะให้มันเริ่มจากด้านนี้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ลากลงมา 11,000 นะฮะ แล้วก็ออกมาด้านนี้ประมาณ 40,000 โอ้ 4,000 ใช่ไหมฮะ ออกมา 4,000 โอเค แล้วกด escape ออกไป เห็นไหมฮะ ตอนนี้กำแพงเราเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ากำแพงเรามันกลืนกันพอดีใช่ไหมฮะ เพราะมันเป็นจุดตัดกัน โปรแกรม Revit เนี่ยจะทำให้กำแพงมัน ถ้ามันเป็นชนิดเดียวกัน มันจะตัดเข้าหากันโดยอัตโนมัติ มันจะจอยกันโดยอัตโนมัติ เชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัตินะครับ นี่เป็นข้อดีของโปรแกรมนี้นะฮะกำแพงชิ้นต่อไปที่เราจะทำก็คือกำแพงอีกด้านนี้นะครับ ด้านฝั่งตะวันออกของตัวอาคารนะฮะ ผมจะให้มันออกมาจากกำแพงฝั่งตะวันออกของอาคารเนี่ย 2,500 นะฮะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมต้องการ แล้วให้มันเข้ามาที่ประมาณ 9,500 นะครับ โอเค อีกชิ้นหนึ่งที่ผมต้องการก็คือให้มันเริ่มจากฝั่งนี้นะฮะ ขึ้นมาจากด้านบนเนี่ย 3,000 เห็นไหมฮะ แล้วก็ยืดออกมา 12,000 โอเคนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมต้องการก็คือตัวนี้นะฮะ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ขยับเข้ามาถึงสักประมาณ 20,500 โอเคนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมต้องการจะทำก็เอาเป็นประมาณจากกำแพงด้านตะวันตกมาสักประมาณ 3,000 นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรา แล้วก็สูงขึ้นมา 7,200 แล้วกันนะครับ 7250 โอเค โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะใช้คำสั่ง di เพื่อให้เห็นว่าระยะมันเป็นเท่าไหร่นะครับ เผื่อใครตามไม่ทัน di นะครับ di บนคีย์บอร์ด หรือ dimension นะฮะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เห็นไหมฮะว่ามันมาจาก center line เพราะเราบอกเวลาเราสร้างกำแพงเนี่ยกด WA ใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะเราบอกว่า location line เนี่ยมันอยู่ที่ กึ่งกลางของกำแพง เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดกำแพงตัวนี้ เราก็จะได้วัดจากกึ่งกลางเห็นไหมฮะ ตัวนี้ 7250 นะครับ ส่วนตัวนี้ 18,500 นะครับ จากนี่มานี่ 27900 นะครับ โอเค นี่นะครับ คือ dimension ตัวนี้ 25928408 นะครับ 4,000 นะครับตัวนี้ จากระยะนี้มาระยะนี้ 10228 นะฮะ โอเค แล้วก็ระยะนี้มาถึงนี่นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อกี้คำสั่ง di ที่เรากด ถ้าเกิดเราไม่กดคำสั่ง ไม่กดพิมพ์ว่า di เราสามารถไปที่แท็บ annotate ได้นะครับ annotate แล้วก็ align ตัวนี้ครับ align dimension นะครับ โอเค จริงๆ ตรงนี้ไม่สำคัญนะครับ ระยะทั้งหลายเนี่ย เท่าไหร่ก็ได้ เพราะจริงๆ แล้วเราไม่ได้ใช้ระยะที่มันถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องใช้ระยะที่มันถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการระยะนี้ก็ หยุดวิดีโอไว้แล้วก็ดูตามนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะกด Ctrl Z เพื่อ undo ออกไปจนถึงในขั้นตอนที่มันไม่มีระยะเลยนะฮะ เพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ โอเคนะครับ วิดีโอนี้เอาไว้เท่านี้แล้ววิดีโอหน้าเรามาดู การใช้ command trim extend กัน โอเคครับ